เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออ ไปลุกเออย่างไปเลยบัดดีโอ้ยย่างเทเลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องpaoตามติดชีวิตช้างนะคะ
เสือไม่ผมไม่รู้ เอาไอ้วะ ไทยไทยมือเดียวมันเสียวลงจะแปดมือบ่ก็สิว่า
<laughs> วันนี้มาดูมิ่งนะคะ จะไปใส่นะมิ่ง
โอ้ยเสียกี่ไร ก็ร้อนเสียเที่ยงเลย เกี่ยวเขา นี่คือเสีย ไปกินพ่อไปหลุนเขาใจ แขกไปหลุนไปเขาบอกว่าใจแล้วเสียเจ้าโฆษณาเลย
อ่านนบเอาไว้
เสียเขาอยู่ใส่
จะเติมน้ำมัน
ไปแล้วคุณ
ช้างทำไมไปอยู่นั่นเป็นอยู่
ไปลบโฮมแล้ว
ฮะ
มิ่งไปลบโฮม
อยู่คนเดียวนะ
แมน
เอ้า
ในรองเท้าอยู่นี่
นี่
รองเท้า
เอิญมาเบิ้ง
ต้องเสายัง
มาใส่มิ่งใส่แหม
โอ้เออวะเกือบข่อยเอาข่อยเอาไปยุ่งไปใส่มาเมื่อกี้วะ คือมาฝากเนี่ย
น้ำหาเบิ่ง แล้วน้ำสร้างน้อยบ่แม่นโยนถิ่มใส่ระบบ
เล่นไว้หรือวะ
เจ้าว่าใส่ได้บ่เจ้าว่า
ใส่ได้ <laughs> ใส่ได้บ่
ตัวเทียบตัวแดน
<laughs> นึกว่าเปล่ารองเท้าไม่มิ่ง
รองเท้าให้มิ่งครับ มาดูมาดู
ใส่ได้ไหมมิ่ง
ไม่ใช่อยากหัวแต่
ซีกซีกขัง
โอ้ไม่ไหวจริง
ยกขาขึ้น พ่อเปาใส่รองเท้าให้
ยก
ใส่ได้บ่
ยก
ยกขาขึ้น
ยก ยก
จะใส่รองเท้าให้ช้างน้อยกันเท้าแตกนะคะ
เหยียบน้ำหมี
กันกันเท้ากันเท้าแตกนะคะ
หน้าหนาวเราใส่ถุงเท้ามันจะอยากหัวแบบนี้
ดูดู ใส่รองเท้าถึงเท้าให้มิ่งนะคะ
เอามาคนละขางมาเร็วซอยกัน
ใส่รองเท้า
ใส่ได้บ่นี่
เป็นเทศไปทัวร์ถีบทัวร์เทียนนะมูเจ้า มายกอายุยก
เฮ้ย
ยกมา
หน้าหนาวหมี
หนาว
อ๋อความมิ่งหนาวเหรอ
กัน เออใส่ถึง
ใส่ถุงเท้า
ตัวถีบตัวเดียน มิ่งมา เอาอะไรมาให้มิ่ง มิ่ง
ยกขา
ยกขาเบิ้ง ไหนยกดิ
ใส่เกียบ
ตัวนี้ก็เป็น เอา ขอทาด้วยล่ะ แตกดีมามา
เฮ้ยใส่ข้างเดียว
อายกยกอายกขาโอ้
สร้างเหยียบมือมาเมื่อกี้
โอ้โอ้คือต้องเพื่อให้แต่ว่า ไม่เอา
อยู่เฉยๆดิ เดี๋ยวมันแก้วไม่กินหวะ
เฮ้ย
เออเอาต่อเอาแนวมาให้มาหลอกกันตัว
เอาลง
เออต้องให้นอน
นอนใส่ถุงเท้าคือเด็กหน่อยเด้อ
เออมาโอ้ยใส่ น่ารักมากเลย
ดูดู แต่หลังจาก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยครั้งนึงเดี๋ยวเฝ้า
นอนลงนอนลงนี่
เอามาแป๊บนึงเอาเม่งเม่งเม่งมาตั้งแม่ นี่เลย เจ้าใส่มันถูกทางเลยเห็นบอข่อยใส่นั่นเห็นบอนั่น
เออ
เดี๋ยว
หมุนหมุนไล่ไหม
หมุนก่อน
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ใส่
เฮ้ยเกือบเหี้ยอีก
ตัวนี้ก็ใส่เปียก ตัวนี้ก็ใส่เปียก
คุณแม่
เดี๋ยว เอาใส่
ใส่มาถึงทางเห็นว่านี่ทางนี้ใส่
นี่น่ะน่ะเออน่ะมันต้องใส่สั้น
มันเอา
น่ารักเลย
วิ่งว่าเอาเหี้ยมาใส่ผม ไปแล้ว
ไม่ได้ขางเดียวหรอบ้าน
เอา เอา
ยันเหยียบน้ำ
ใส่กันน้ำ
เอา เอา
เอานะไอ้ยังวะไอ้ยังวะโอ้ยไอ้ยังยึดเอา
รอให้นอนรอให้นอนรอให้นอนเร็วเดี๋ยวนอนน้ำเร็วเดี๋ยวกูจะเป็นคนไร
ใส่เลยมั้ย เอาพี่พี่
เออนอนนอนไปเขาห่มไปเขาห่มเขาห่มเขาห่ม
เดี๋ยว
พี่พี่พี่
กำลังคิดกำลังคิด
พี่พี่พี่
เอา
บอเพิ่นสิว่าอีหยังอยู่ในเท้าผมนี่แหม อีหยังอยู่ในเท้าผมนี่แหม
เนี่ยหลอกนอนดู
ลองลองลอง
อ่ะนอนลงนอนเออนอนลงลงนอนลง
เปิดแล้วลง
นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงเร็วเร็วเร็ว
บอลอยู่ไสล่ะ
พี่พี่มาเขาห่มพินแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว บอลดูเสียนะพี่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 
เอายางนี่แหมยางรถไปนี่
เฮ้ยหลุดเกือบเนี้ย
โอ้ยเหี้ยอะไร
ใช่เลยบ่จ้ะ
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่เม่ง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 
มาพี่พี่ เฮ้ย
เอา
กินยางกินยางแล้วบัดนี้
มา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 ลูกมา
เอาถุงยาง ถุงยางหลายหลายลงพัดมามามา ใส่เกือบให้แม่หนาหนาวแม่
ใส่ถุงเท้า
อือย่านย่านนี่เดี๋ยว
บ่มาเลยเหรอ
เอาหาไล่กันนะ
เอาหันมาเอา
ดูว่าเป่าใส่
รองเท้าคู่อะแล้วต้องใส่ให้มิ่งด้วย
ตั้งใส่ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ
แต่คนใส่จะเป็นแบบนี้เลย เอาใส่แล้วก็ไปใส่ให้ลูกชายเจ้า
ใส่คนละขางก็ดี
พุ่นไปละพุ่น
ไปใส่ให้มิ่ง
มีเม่งมาใส่เกือบ
โอ้โหตะวันยังอุ่นอวยมองอยู่
เอาไปใส่ให้มิ่งวันนี้
มาใจเกือบ
สิใส่ได้บ่เอ้า
เดี๋ยวให้นอนกัน เฮ้ยอยากได้วะ
<laughs> พ่อ pao ถอดเลยนี่ผมอยากได้นี่เมื่อกี้ผมใส่อยู่ ใส่ถึงทางบ่เธอ มิ่งยก มิ่งยกขา มิ่งยกขา <laughs> บอกว่าใส่บ่ถึงทาง
เดี๋ยวหมุนเอา
หมุนเอากับหมุนใหญ่คือเก่า
ได้ไง
เอาสินั่งทับพ่อ pao นั่งตักพ่อ pao แล้ว <laughs>
เอาใส่แล้วเร็วบัดนี้
ใส่ได้บ่ เอาเอาเอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนะเออเออ
เกือบไปข้างเนาะ
ระวังนะระวังข้างแตกนะพ่อ pao
รู้ว่าต้องไปใส่ร่าง
เออ
เราง่ายๆก็ไม่ใช่มิ่งดิครับก็เอา
เอา
เฮ้ย รุดอีกแล้วค่ะ
กลางนั้นกันรุดมาดิโอ้ย
ได้เกือบก่อน
โอ๊ยอุ๊ย
ได้เกือบก่อน
มันนะ
เดี๋ยว โอ้ย
เฮียเฮียกระซัง
คุณน่ะบ่เดี๋ยวกูบ่ออกไหมเออเออเออ เอาใส่หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง เอา ยกขามิ่งยกขา โอ้ยหลุดซะเนาะหลุดอีกซะเนาะ ใส่คือว่าเป๋านี่แม่มิ่งเห็นว่าน่ะนะใส่ไหนเราเห็นว่านั่นใส่คือว่าเป๋านั่น
เราจะไปชวนเนาะ
เออเอา โอ้ยพ่อ pao อีหยังว่าใส่ให้ผมนี่
เปลี่ยนตัวแดดเนาะเอา
มึง
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่าอู้น่ะอู้เตะแต่ว่า
มาย่างมาดิ
ย่างวันนี้ได้สองขาแล้ววันนี้
ไป
ไปก็เป็นเลยสร้างหน่อย
<laughs> ลุกลุกแล้วแล้ว
จับสร้างใส่เกือบยากทีเดียว มา ที่เดียวในโลกครับ แปลกมาก
เออ
มันสีเหยียบน้ำใส่เกือบไว้
เออใส่เกือบเดี๋ยวจะเหยียบน้ำมิ่ง
เอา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 
น่ารักเลย น่ารักเลยมิ่ง <laughs>
เออหลับ มา
เอาลุกลุก
เอาล่องยางเบิ้งล่องยางเบิ้ง ลุก
เร็วๆคนสีคุ้นดึงออกไงมันสีคุ้มดึงออก ดึงมาทางขวาอีกจังหน่อย ทางซ้าย
คุณจะไรอย่างวะ
เออ เออเออระวังเด้อระวังเด้อ ลุกลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วๆมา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 เฮ้ยเดินยางอันยางเมืองบัดนี้ใส่รองเท้าเหรือยางแล้ว เร็วลุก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 เออ ลุกแล้วแล้วบัดนี้ ลุกขึ้น
ไป ไป
เพิ่นสิคุ้มดึงดึงออก อย่าดึงวิ่งมันกำลังรอ
ใส่ยางให้แม่อีที่บังก่อน
เออ
มามามา
เร็ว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 
มามานี่
เห็นบ่เห็นพอเป่าใส่ป่ะน่ะ
นี่
เพิ่นสิคุ้มดึงออก <laughs> นอนดีกว่า
เดี๋ยวใส่หี
<laughs> ใส่ทางนี้ วันน่ะเป็นตาหักเป็นตาสร้างคัก
เอาขังนี่
เป็นตาสร้างคักมิ่ง
ขังในพี่ใส่เด็
เอาเร็ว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 
ใส่รองเท้าก็ไม่จะเหยียบน้ำ
สิเหยียบน้ำพ่อเปาบอกสิเหยียบน้ำ
พอปออุตส่าห์ไปหาซื้อมาให้สิ
ใส่กันน้ำได้มิ่ง ในแล้วครบสี่ขาแล้ว <laughs> ครบสี่ขาแล้ว
อายลูกนี่
เปล่า
ลุกเลยแล้วบัดนี้เอายางมายาง
ลุก
ยางมา ลุกเลยแล้วมิ่งเร็วเร็วเร็วลุกลุก
ลุกไป
เห็นก่อนก็อยากหัวแล้ว
ลุก
มันเจ้าอย่าดี
มา
สั่งหน่อยใจเกือบ
โอ้ยสีแดงมันตั้งหากวะ
อุ้ย อุ้ย ลุกขึ้นได้ว่าบัดนี้อุ้ย
นักตูดบ่
ผมสิย่างได้ว่าบัดนี้เอา
เอา ลุก มา
เอาไปแล้วไปบัดนี้
อยากอายบ่
หันหลังใส่ละบัดนี้
เออ อยากอายว่ะ
ไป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 
ว้า
ลุกเลยแล้วมิ่ง
บ่ไปเลยว่ะ
เอานอนอย่างเดียวเลยบัดนี้ ไปลุกเออย่างไปเลยบัดนี้โอ้ยยังเทเลย
มาลูกมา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  ใครเอาให้มานี่ วิ วิเท่มากเลย
พ่อ pao กับแม่เจี๊ยบซื้อมาฝากมิ่ง
ปาโธ่ผู้เฒ่าสร้าง โอ้ย
เห็นไหมครับ
ปะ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 
มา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 
ถูกแล้วปะปะ
ไปไปไปพาไปเที่ยวบ้านพี่ดาวเร็ว
ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่แล้ว
ไปบ้านพี่ดาวแล้ว
ปะปะปะ
ขอบคุณเข้ามา รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้เสี่ยมิ่งแม่หางดีนะคะ
เพราะเอาฝูงมาพักมัดมันมันเป็นหยัง
ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยหุ่นวะล่ะ โอ้ไปมาโดน